ผมอาจจะเริ่มต้นที่ไตรมาสที่หนึ่งที่ใกล้ที่สุดของเรานะครับว่าในไตรมาสที่หนึ่งนะครับเราจะมีสินค้าอยู่
ครับ
ห้า ประเภทนะครับอ่าคือ Cryptocurrency นะครับ Forex อ่า Set TFEX นะครับ อี ที เอฟ อี ที เอฟ ตรงนี้ยังเป็นในไทยอยู่นะครับไทย อี ที เอฟ นะครับและตัวสุดท้ายน่าจะเป็นตัวที่ท่านผู้ฟังที่อยู่ใน Deep Quant รู้จักกันดีนะครับของอาจารย์ตั้มเราคือ ดี คิว ไอ เอฟ Deep Quant Intelligence Factory นะครับเราจะปล่อยสินค้าตัวนี้ออกมาหมดเลย ดี คิว ไอ เอฟ ไม่ใช่เรียกว่าท่านที่อยู่ใน Deep Quant เนี่ยก็สามารถสร้างขึ้นมาเองได้อยู่แล้วแต่เรียกว่าเราจะมี robot ที่สร้างจาก ดี คิว ไอ เอฟ มาเทรดเป็นสินค้าให้บริการละกันนะครับหนึ่งอันและที่เหลืออย่างที่เห็นข้างในนี่ดูเป็นพอสังเขปละกันนะครับเป็นชื่อ robot ที่ทาง modeler ก็ตั้งๆกันมานะครับอาจจะชื่อ ไม่ แปลกๆกันไปบ้างนะครับตามตามแต่ละ modeler เลยนะครับที่จะถ้าท่านนับรวมนะครับก็ผมเดาว่าอาจจะมีประมาณอีกประมาณยี่สิบกว่ารายการ Trading Robot นะครับที่จะ <coughs> ปล่อยออกมาในไตรมาสแรกนะครับรอติดตามกันได้เลยนะครับหรือท่านที่ท่านอื่นๆที่สนใจนะครับรอติดตามได้จากทาง ไลน์ แอดของ Deep Ocean เลยซึ่งผมจะมาพูดถึงในหัวข้อสุดท้ายว่าทำไมเราต้องผลิต robot กันมาเยอะๆนะครับเพราะในอีกหนึ่งสินค้าละกันที่ Deep Ocean จะจะปล่อยออกมาเรียกว่าภายในปีนี้ละกันนะครับคือ Deep Ocean Portfolio นะครับใน Multi Market ในหลายๆตลาดนะครับต้องเริ่มมาจาก ในการที่เรามี Trading Robot หลายๆตัวเนี่ยครับนะครับ การที่เราเรียกว่าเราแบ่งเงินให้ Trading Robot แต่ละตัวเนี่ยแตกต่างกันไปมันส่งผลถึง performance นะครับในการบริหารพอร์ตตรงนั้นนะครับอันนี้ผมโชว์ภาพโมเดลคร่าวๆในการที่จะสร้าง portfolio ในเชิงในเชิง robot นะครับสักตัวหนึ่งก็คือเราต้องโยน Data เนาะมีการโหลด Data เข้าอัลกอริทึมนะครับอัลกอริทึมก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ keyword พวกนี้ผมว่าท่านที่อยู่ในสาย quant น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับแล้วจากนั้นก็เอาผลลัพธ์เนี่ยไปประเมิน post process ต่างๆไปเป็น feedback กลับมาเพื่อที่จะมาอัปเดตอัลกอริทึมของเรา portfolio ของเรานะครับ <coughs> ผมโชว์ผลการวิจัยอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าสิ่งที่เราทำและจะออกเป็น Product ในอนาคตนะครับถัดๆไปเนี่ย ผมในภาพนี้มี robot TFEX อยู่สามตัวนะครับชื่อ Gobi Manta และก็ Nemo Manta ท่านนักลงทุนน่าจะรู้จักกันไปแล้วนะครับที่ปล่อยจริงส่วน Gobi กับ Nemo เนี่ยยังไม่ได้ปล่อยจริงนะครับยังเอามาทำการวิจัยเพิ่มเติมอยู่แต่สิ่งที่ท่านนักลงทุนเห็นนะครับแกน Y เป็นเงินทุนนะครับแกน Y เป็นเงินทุนนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน นะครับอาอาจจะ สองแสน เออแต่โทษทีครับ หนึ่งแสน ครับถูกแล้ว ศูนย์จุดหนึ่ง เริ่มต้นที่ หนึ่งแสน นะครับแล้วก็ถ้าผ่านไปประมาณห้าปีก็จะเห็นว่า Manta เนี่ยมีสีส้มนะครับไปได้ไกลที่สุดเลย สีเขียวรองลงมาสีน้ำเงินรองลงมานะครับทีนี้ถ้าผมเป็นคนหนึ่งที่อยากลง robot หลายๆตัวนะครับไอเดียในการลงเงินหลายๆตัวสมมุติว่าผมมีเงินอยู่ เก้าแสน ผมก็จะลงเงินสีส้ม สามแสน สีเขียว สามแสน สีน้ำเงิน สามแสน ถูกไหมครับนั่นคือรูปแบบที่ง่ายที่สุดใช่ไหมครับแต่บางคนเห็นว่าเฮ้ยสีส้มมัน performance ดีนี่ทำไมเราไม่ลงสีส้มเยอะหน่อยล่ะสีเขียวกับสีน้ำเงินรองลงมาอย่างที่บอกนะครับสภาพตลาดเปลี่ยนตลอดเราไม่ควรเราควรกระจายความเสี่ยงเอาไว้นะครับก็เลยยังต้องลงสีเขียวสีน้ำเงินอยู่นะครับนั่นก็น่าจะเป็นไอเดียที่ดีในการทำ portfolio ที่เราคาดหวังผลตอบแทนที่ดีขึ้นใช่ไหมครับ ทาง Deep Ocean เองก็ทำการวิจัยแล้วก็ใกล้ที่จะปล่อยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมานะครับเป็น portfolio ของ Deep Ocean นะครับอย่างที่ท่านนักลงทุนเห็นตรงนี้ เดี๋ยวเรามาเรียบเรียงกันใหม่นะครับเรียบเรียงกันใหม่มีเส้นมีคำพูดอะไรก็ไม่รู้เยอะเลยโอเคสีม่วงโกบี้น้ำตาลแมนต้าสีส้มนีโมไปหาสามตัวนี้ก่อนม่วงอยู่ล่างสุดน้ำตาลอยู่ตรงนี้บนสุดส้มอยู่ตรงนี้ต่ำกว่าสีน้ำเงินหน่อยแล้วสีน้ำเงินคืออะไรสีน้ำเงินคือ ยู ซี อาร์ พี ผมแปลเป็นภาษาง่ายๆคือมี เก้าแสน แบ่งให้ทุกตัวตัวละ สามแสน คือหารเท่าครับคือพอร์ตแบบหารเท่าแบ่งให้โกบี้ สามแสน มันต้า สามแสน นีโม่ สามแสน นะคือพอร์ตของสีน้ำเงินครับจะเห็นว่าอ้าวกระจายการลงทุนไปให้ส้มกับม่วงกลายเป็น performance drop ซะงั้น <laughs> สู้ลงนีโม่อย่างเดียวไม่ได้นะครับเออนั่นเลยเป็นที่มาในการดีไซน์เรื่องนี้นะครับบางท่านอาจจะได้ยินศัพท์นี้ในคำว่า rebalance นั่นก็ใช่นะครับแต่จริงๆศัพท์ที่เขาใช้กันน่าจะเป็นเรื่อง algorithmic portfolio มากกว่าดังที่ผมเขียนไว้ในตอนต้นนะครับเออมันมีหลาย keyword นะครับสิ่งที่ Deep Ocean กำลังทำนะครับคือพอร์ตสีน้ำเงินนะครับจะเห็นว่าการแบ่งด้วย logic บางอย่างในการวิจัยที่มี เอ ไอ เอ็ม แอล มาผสมแน่นอนนะครับทำให้สามารถ boost performance นะครับฉีกเพื่อนไปเลย ที่ท่านนักลงทุนเห็นในแกน Y นะครับไม่ใช่เริ่มที่ หนึ่งแสน นะฮะเลขศูนย์เลขสิบเลขยี่สิบคือจำนวนเท่านะครับคือจำนวนหนึ่งเท่าสิบคือโตจากเดิมสิบเท่านะครับถ้าสตาร์ท หนึ่งแสน คือเลขสิบคือหนึ่งล้านในปี สองพันสิบเจ็ด และไป สี่สิบ เท่าในปี สองพันสิบเก้า นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและยังทำวิจัยที่ใกล้จะได้ออกเป็น Product ในเร็วๆนี้เลยนะครับอีกหนึ่งตัวของทาง Deep Ocean อ่ะถ้าดูเป็นสเกลธรรมดายากไปก็ปรับมาเป็น Log Scale นะครับ Log Scale ก็จะใกล้เคียงเปรียบเทียบกันง่ายแล้วครับก็จะเห็นว่าพอร์ตด้วย method ของทาง Deep Ocean นะครับก็จะมี performance ที่น่าสนใจแล้วกันโอเคนั่นก็เป็นอัปเดตทั้งหมดของทาง Deep Ocean ที่ได้พัฒนาวิจัยศึกษากันมานะครับโอเคครับมีท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อไปทาง ไลน์ แอดตรงนี้ได้เลยครับผมมีเท่านี้ครับ เชิญคุณฮั่นครับ